ที่จะรู้ว่า ชีวิตหนึ่งชีวิตที่เราเกิดมา เราจะทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ที่ดีที่สุด สิ่งที่น้องๆอาจจะไม่ได้โอกาสคือไม่ได้ มีโอกาสสนทนากับนักปราชญ์แต่นักปราชญ์ส่วนใหญ่มีน้อยในโลก ปราชญ์ใหญ่ๆมีน้อยตายไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ วิธีการของผมคืออ่านหนังสือนักปราชญ์หลักของโลก มองว่าเป็นการคุยกัน ผมเลยเป็นเพื่อนสนิทกับอริสโตเติลตั้งแต่เด็ก อายุห่างกันแค่ สองพันห้าร้อย ปีเท่านั้นเอง คุยกันทางความคิด อริสโตเติลให้โจทย์ชีวิตว่าชีวิตที่ดีคืออะไร แต่ไม่ได้ให้คำตอบที่แท้จริง ต้องคิดเอง ผมขอบคุณอริสโตเติล ผมอ่านภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่เด็ก ผมก็เลยชอบอ่านหนังสือ มีสาระคุยกับคนมีปัญญา โจทย์ชีวิตต้องตอบด้วยตัวเอง น้องๆครับ สิ่งที่ผมอยากทำได้เกิดขึ้นด้วยจิตใจตั้งแต่วันแรก ว่าถ้าชีวิตที่ดีคืออะไร การทำดีคืออะไร เราเห็นอะไรเราพอทำได้ไม่ต้องรอจนเป็นผู้ใหญ่ทำเลย ตอนผมเป็นเด็ก มัธยมต้น ผมเห็นคนตาบอดยืนขอทานอยู่หน้าโรงเรียนผม เป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศไทยเก่าแก่ร้อยกว่าปี โรงเรียนที่ชนชั้นนำต่อคิวเรียน ยาวเหยียด น้องๆรู้ไหม ผมต้องคุ้นคิดภายในว่าโลกใบนี้ทำไม น่าสงสารอย่างนี้มีคนตาบอดพิการ ขอทานอยู่หน้าโรงเรียนผม ผมแบ่งค่าขนมให้ครึ่งหนึ่งทุกวันตอนเป็นนักเรียนมัธยม มาคิดได้อีกทีหลังผ่านไปนานว่า ถ้าทำแค่นี้ ถ้าผมจบไปคนนี้ไม่มีใครช่วย แล้วคนแบบนี้อีกเยอะที่พิการใครดูแล และคนเสียเปรียบในสังคมมีมากมาย มโหฬารจะทำยังไง คำตอบใจในใจผมคือทำดีที่สุดในสภาพที่เราเป็น วันนั้นผมเริ่มต้น ชวนเพื่อนในโรงเรียน ว่าเรามา อุทิศตัวเรียนภาษาเบรลกันดีไหม ภาษาคนตาบอดที่เอามือคลำ เพื่อเขาจะได้มีหนังสืออ่าน เพราะเขาพิการตาชิ้นเดียว ถ้าเขามีความรู้เขาจะมีอาชีพไม่ต้องอนาถาเช่นนี้ ผมจึงเป็นผู้เชี่ยวชาญเขียนภาษาเบรลตั้งแต่เด็ก เพราะไปเรียนภาษาเบรลแปลหนังสือให้คนตาบอด ผมใช้เวลาหนึ่งวันในเจ็ดวันวันหยุด สี่ปีเต็มตอนเป็นนักเรียนมัธยม ทำสิ่งเหล่านี้ และช่วยเด็กกำพร้า และคนตาบอด ผมจึงเข้าข้างคนเสียเปรียบมาตลอดชีวิต มีความรู้สึกว่าคนเสียเปรียบ เราไม่มีทางที่จะให้หมดไปนอกจากเราต้องออกแรงช่วยอย่างยั่งยืน ชีวิตกิจกรรมผมวัยเด็กจึงไม่มีเวลาเพ้อเจ้อไม่มีเวลาเที่ยวเตร่เฮฮาไม่มีวัยรุ่น ได้แต่ชวนเพื่อนไปช่วยเด็กกำพร้า และคนตาบอดหนึ่งวันในเจ็ดวัน ในวันหยุดสี่ปีเต็ม อีกหนึ่งวันในเจ็ดวันผมไปช่วยสลัมชุมชนแออัดชื่อจารุรัตน์ที่มักกะสันกรุงเทพ ชีวิตวัยรุ่นผมจึงเป็นชีวิตเป็นผู้นำแต่เด็กโดยธรรมชาติชวนเพื่อนระดมอิฐหินปูนทรายตะปูไม้เพื่อไปสร้างโรงเรียนหมู่บ้านยากจนในอีสานตอนปิดเทอม ผมพาเพื่อนด้วยความภาคภูมิใจที่เขาเชื่อผมไปนอนกลางดินกินกลางทรายอาบน้ำพร้อมควายเพราะยุคนั้นไม่มีห้องน้ำถอยกลับไปเมื่อผมสิบกว่าขวบวันนี้ผมเจ็ดสิบขวบ ผมไปที่บ้านคุ้มอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดอุบลราชธานีสร้างโรงเรียนหมู่บ้านยากจนในอีสานยุคนั้นวันนี้มหาชนะชัยอยู่ยโสธรตอนนั้นอยู่อุบลราชธานี โรงเรียนที่เกิดขึ้นจากฝีมือเด็ก และลงไปช่วยกันทำหน้าที่ ที่บ้านคุ้มอำเภอมหาชนะชัยทำให้ผมคิดเรื่องชีวิตน้องๆครับว่าโตขึ้นจะทำอะไรดีให้ชีวิตมีประโยชน์จริง ที่บ้านคุ้มผมตัดสินใจว่าผมจะไม่เดินใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป ที่เพียงแต่เรียนหนังสือให้เก่งผมเป็นคนเรียนได้คะแนนดีที่สุดนะครับ ไม่เพียงแต่ไปเข้ามหาลัยเรียกคณะที่ยอดนิยม ในที่สุดผมได้ทุนเรียนแพทย์ ได้ทุนเรียนวิศวะไปเรียนต่างประเทศ แต่ผมปฏิเสธเพราะค่ายที่บ้านคุ้มอำเภอมหาชนะชัยทำให้ผมคิดว่าผมอยากจะแก้ปัญหาความจน และการพัฒนาประเทศไทยเป็นแพทย์เหมาะสำหรับคนอื่นไม่เหมาะสำหรับผม